กันใช้ไม่รู้เป็นโอเวตกันหรืออากาศที่หายใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพฤติกรรมที่ไม่เข้าใจแร้โผนอวัน,นัเนเกิดจากหลายปัจจัยที่อยากจะแก้ที่ตอนเียเราควรต้องทำยังไงอาหารการกินที่ก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออกบิณฑบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ครับความสำคัญในการดูแลภาพสุาภาพเนี่ยก็อย่างที่เราทราบว่าการ ดูแลพระอาพาธเนี่ยก็เหมือนกับการาดูแลพระพุทธเจ้าโดยตรงฉะนั้นถ้าเราตั้งจิตในการถวายเป็นพุทธบูชาเท่ากับเราได้ถวายทานต่อ,อพระผู้มีพระภาคเจ้าโดยตรงอันนี้แน่นอนอัน,นิสงส์ที่เกิดจากการถวายพระผู้เพราะว่าผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ยมันก็จะมีอาน,นิสงส์ยิ่งใหญ่นี้ความสําคัญในการดูแลพระอาพาธเนี่ยคือเนื่องจากว่าท่านเนี่ยมี เป็นสมณะเพศมีเพศต่างจากคฤหัสถ์ท่านออกบวชจากเรือนก็ไม่ได้ไม่ได้มีเรือนอะไรอะไรแล้วเนี่ยท่านก็จะมีมีเ,เรียกมีข้อห้ามมีข้อปฏิบัติเนี่ยที่ต่างจากชาวบ้านท่านก็จะมีสี่ของท่าน227ข้อมีวัดปฏิบัติเช่นในวัด14่อะไรเงี้ยท่านก็จะมีสิ่งปฏิบัติเพื่อเกื้อกูลต่อสีของท่านเนี่ยมากมายฉะนั้นในการดูแลท่านเนี่ย เราก็ต้องรู้เข้าใจวิถีชีวิตของของพระสงฆ์เพื่อเราจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องสับปาย,ยะเนี่ยหมายถึงสบายหรือสิ่งสิ่งที่ทำให้สบายคำว่าสบายหรือสิ่งที่ทำให้สบายเนี่ยคือเป็นหลักของของของพระที่ใช้ในการปฏิบัติธรรมสบายในในภาษาพระเนี่ยเพื่อกูลส่งเสริมให้ช่วยเหลือในการปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จะมีอยู่เจ็ดผกการ ข้อแรกนะครับ آ آ ก็เสนาสนะสบายหรือที่อยู่อาศัยสบายเนี่ยที่อยู่อาศัยสบายก็คือ,อมีความร่มร่มรื่นสะอาดปลอดปลอดภัยอย่างเนี้ยถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยสบายอันที่สองก็เป็นโครจรสบายสโ,โครจรสบายก็คือเส้นทางที่ไปบินทบาทเนี่ยไม่ไกลไม่ไกลเกินไปมีความปลอดภัยอย่าง,งี้สะดวกสบายอันที่สามก็คือการพูดคุยสบาย การพูดคุยสบายหมายถึงว่า,าได้ได้ฟังถ้อยคําที่เหมาะสมได้ฟังธรรมเทศนา,ามีมีสื่อธรรมะฟังอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นมีการพูดคุยที่สบายอ,อันที่สีคือบุคคลสบายบุคคลสบายคือผู้ที่อยู่แวดล้อมอเป็นเป็นผู้มีศีลเป็นผู้ส่งความรู้อยู่ใกล้ครูบาอาจารย์เนี่ยสามารถที่จะปรึกษาหาฤือได้อันนี้ก็จะเป็นบุคคลสบาย อันที่5ก็จะเป็นอาหารสบายอาหารสบายคือคืออาหารไม่ขาดแคลนได้ได้อาหารที่ถูกหลักโภชนาการอาหารถูกถูกโลกอย่างเงี้ยเป็นอาหารสบายอันที่6ก็เป็นอุณหภูมิสบายอุณหภูมิสบายคืออากาศในแต่ละฤดูการก็ไม่ร้อนไม่หนาวเกินเกินไปอันอน,น,อนี้เป็นอุณหภูมิสบายอันที่7ก็คืออริยบทสบายอริยบทสบายคือ มีความสมดุลมีการบริหารกายคือให้สมสมดุลทั้งยืนเดินนั่งนอนอันนี้ก็จะเป็นอารียาบทสบายที่โรงพยาบาลส่ง์ของเรานะครับก็ดูแล,แลเรื่องสถานที่เนี่ยให้คล้ายๆกับกับเป็นวัดให้เหมาะแก่การส่งเสริมต่อการปฏิบัติธรรมเช่นจัดพื้นที่ไม่ให้เป็นที่พุกพ่านหรือกระทึกจอแจให้มีความสงบพอสมควรคล้ายๆกับเป็น ลมณียสถานาคือเป็นสถานที่ที่ลื่น,ล,นลมดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยให้มีความสะอาดปลอดภยัยจัดอาหารเนี่ยก็จัดอาหารให้ให้ถูกถูกกับโลกให้เหมาะถูกต้องตามโภชนาการแล้วก็ยังมีให้ได้ยินได้ฟังทำตลอดในขณะที่ นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลเช่นมีการเปิดโบสถสวดธรรมวัดเชา้าธรรมวัดเย็นมีการเปิดพระธรรม,มเทศนาให้สิ่งแวดล้อมได้มีการพูดคุยที่เหมาะสมมีครูบาอาจารย์มาเยี่ยมเยียนพวกนี้ก็เราจะก็ส่งเสริมเกื้อกูลสิ่งเหล่านี้นะครับโรงพยาบาลสงเป็นเขตสังฆาวาสเนี่ยเขตสังฆวาสก็หมายถึงว่าเป็นเขตเฉพาะ เป็นเขตส,ส่วนตัวของพระสงฆ์เพื่ออำนวยฟารมสะดวกให้กับพระสงฆ์เนื่องจากว่าพระสงฆ์ท่านมาท,ท่านมาแล้วท่านก็ต้องห่มคลุมก็ไม่สะดวกแล้วก็จะร้อ,น,อนต่างๆไม่สะดวกต่อการตรวจด,ด้วยแล้วก็ท่านก็จะสุดร้อนอึดอัดแหพาเข้าเขตโลวงมาสงฆ์ท่านสามารถห่มห่มลดไหลได้เพื่อสบายกายของท่านพอมาโรวงมาสงฆ์ก็เหมือนกับเข้ามาเข้ามาอยู่ในเขตในเขตวัดก็เป็นการอำนวยฟาร์มสะดวก กขาทำให้ชาวบ้านเขเรื่องหะไต่างๆก็พึงสองบอลไว้ว่าอันนี้เป็นเขตของพระสงฆ์เราจะไปทําอะไรกิริยาอะไรที่มันรุ่มล่ามหรือว่าไม่เรียบร้อยแต่งกายไม่สุภาพอะไรต่างๆเนี่ยไม,ไม่ได้โดยเฉพาะสุภาพสติก็เสื้อผ้าก็ไม่ควรบางแล้วก็รัดรูปสําหรับทรงผมเนี่ยก็เน้นสุภาพสติว่าอย่าแต่งอย่าแต่งผมมากเกินไปก็หวีให้เรียบร้อยแล้วก็น้ําหอม เนี่ยจริงๆเราไม่ควรใช้เครื่องประดับต่างๆไม่ควรใช้การให้ความสําคัญกับหลักพระธรรมวินัยเนี่ยก็เท่ากับเราเราช่วยส่งเสริมบํารุงพระพุทธศาสนาเพื่อรักษาคําพระธรรมคำสองสอนของพระพุทธเจ้าให้คงสืบไปพระพุทธองค์ฝากรธรมวินัยไว้กับพุทธบริษัทเราใน,นาฐานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยเราก็ต้อง เกื้อกูลช่วยเหลือให้พระส,สงฆ์เนี่ยท่านรักษาศีลรักษาวินัยไว้ได้เนื่องจากพระส,สงฆ์ท่านมารับการรักษาเนี่ยท่านต้องมาเกี่ยวข้องกับคฤหัสถ์านั้นคฤหัสถ์เองเนี่ยก็ต้องทราบต้องเข้าใจวิถีชีวิตของพระส,สงฆ์ว่าท่านมีข้อห้ามคือศีลหรือข้อปฏิบัติคือวัดปฏิบัติของท่านนะเป็นอย่างไรเราก็จะได้ประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องไม่ทําให้ศีลของท่านเนี่ย ต้องเศร้าหมองหรือศีลของท่านต้องด่างพอ้อยไปก็เท่าเท่ากับว่าเราช่วยเหลือท่านในการารักษาศีลให้บริสุทธิ์ไปสู่เป้าหมายคือพะนิพานนั้นศีลเป็นเบื้องต้นเพื่อไปสู่เป้าหมายสูงสุดของท่านพระพิสุทธ์เป็นผู้ทรงศีลนะมีศีลมากกว่าชาวบ้านเราต้องให้ความเคารพนบนอบนั้นกริยาท่าทางต่างๆเนี่ย เราต้องแสดงถึงความเคารพต้องมีความอ่อนน้อมถ้าท่านสถานที่นั้นไม่ไมสะดวกที่จะนั่งลงได้เนี่ยเราก็ต้องคนจะต้องยกมือไหว้หรือว่าถ้าสถานที่นั้นเหมาะในการนั่งได้ก็ต้องกราบแบบเป็นจังข้าพติศามครั้งอันนี้แสดงถึงให้ความเคารพการสนทนากับพระสงฆ์เนี่ยถ้าเป็นพระเถระผู้ใหญ่เราก็ควรจะพนมมือยกมือไหว้ทุกครั้งในการกราบในการกราบเรียนท่านหรือตอบ ตอบรับท่านเราควรจะยกมือยกมือไหว้หแสดงถึงความเคารพนอบน้อมต่อพระเทราผู้ใหญ่ส่วนการใช้คําพูดคําจา,าต่างๆเนี่ยคือถ้าเป็นพระทั่วไปที่เราไม่ทราบสรรมาณศรรักต่างๆเราก็ใช้คํากลางๆได้เช่นใช้พระคุณเจ้าพระคุณท่านท่านส่วนเรียกแทนตัวเราก็คือผมดิฉันฉันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ถ้าเราทราบสรรมณศัก เช่นเป็นพระธรรมพระเทศพระอย่างเนี้ยคือเป็นสมเด็จพระราชาคณะอะไรต่างเนี่ยเราก็ใช้คําศัพท์เช่นเยกท่านเป็นพระเดชพระคุณอย่างเนี้ยได้แล้วก็ใช้กับผมหรือก้าวกับผมก็ได้แทนตัวเราอันนี้ก็ถือว่าใช้คําศัพท์ที่ที่สุภาพการลงท้ายคําสําหรับผู้ชายก็ำสำหรับพระทั่วไปก็ครับผู้หญิงก็ค่ะแต่ถ้าเป็นพระชั้นผู้ใหญ่ ครับกับผมสําหรับผู้หญิงเนี่ยก็ลงท้ายด้วยคําว่าเจ้าค่ะการนิมนต์หมายถึงการบอกเชื้อเชิญพระอย่างเช่นบอกเชื้อเชิญพระให้ไปในงานใดงานหนึ่งเราอาจจะบอกด้วยวาจาหรือทําเป็นดีกาก็ได้แต่ว่าถ้าทําเป็นดีกาได้ก็จะดีแต่ในทางราชการเองแล้วเท่านิมนต์พระเราก็จะทําดีกาด้วยโดยเฉพาะพระชั้นผู้ใหญ่ต่างๆเนี่ยเพราะท่านเป็นอยู่ในฐานนะ ผู้ผู้ปกครองท่านก็ต้องทราบวันเวลาที่ชัดเจนไปสถานที่ไหนเวลาไหนเพราะท่านมีหลักปฏิบัติว่าท่านจะต้องเป็นผู้ตรงต่อเวลาอันเราผู้นิมนต์ก็ต้องบอกสถานที่เวลาให้แน่นอนเป็นหลักของการเชื้อเชิญการการนิมนต์การนิมนต์หรือว่า,านิมนต์มาในงานต่างๆแล้วมีการ ฉันพัตตาหารด้วยอันนี้เราก็ต้องต้องต้องบอกว่านิมนต์ฉันพัตตาหารเช้านิมนต์ฉันพัตตาหานเพนแต่อย่าไปบอกว่านิมนต์ฉันขนมจีนนิมนต์ฉันข้าวต้มอะไรอย่างเนี้ยอย่าออกชื่ออาหารในการนิมนต์พระดีการนิมนต์พระก็หมายถึงจดหมายทําจดหมายเป็นทางเป็นทางการขอนิมนต์พระ รูปนี้ชื่ออะไรเป็นงานเป็นงานมงคลหรืองานอาวมงคลต้องการพระสงฆ์จำนวนจำนวนกี่ลูกต้องอย่าลืมระบุสถานที่และเวลากำหนดให้ชัดเจนแล้วก็ระบุว่าจะเอารถไปรับท่านหรือว่าจะให้ท่านมาเองอันนี้คือเป็นรายละเอียดในการที่จะให้พระไปในงานต่างๆการจะให้พระภิกษุ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งไปที่ใดที่หนึ่งคือเป็นการเชื้อเชิญให้พระทําโน่นทานี้เนี่ยเราจะใช้คําว่านิมนต์เช่นนิมนต์ไปฉันพระตาหารนิมนต์ไปรับยานินินมนต์มาตรวจที่ห้องเบอร์นี้เบอร์นี้เราเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสงฆเนี่ยเมื่อเห็นพระมาเนี่ยอันดับแรกเลยเราจะต้องต้อนรับด้วยความเต็มใจซึ่งเป็น เป็นหนึ่งใน5สถานที่เราจะต้องปฏิบัติต่อพระสงค์ในเรื่องในตามที่6ตตอนรับด้วยความเต็มใจก็คือต้องรีบเข้าไปหาและยกมือนมัสการพระคุณเจ้าต้องการตรวจอะไรครับค่ะพอท่านแจ้งแล้วเนี่ยเราก็นิมนต์ท่านการประเคนเนี่ยเป็นการยกสิ่งของอันควรแก่สมณะบริโภคคืออันควรแก่พระสงฆ์บริโภค ให้กับพระภิกษุสงฆ์ผู้รับประเคนสิ่งของที่พระจะบริโภคใช้สอยไม่ว่าจะเป็นอของกินของใช้ของสำหรับฉันเนี่ยท่านจะหยิบใช้เองไม่ได้หย,หยิบฉันเองไม่ได้ต้องต้องมีผู้มอบให้เสียก่อนคือการประเคนการประเคนมีหลักอยู่5ประการประการแรกสิ่งของนั้นต้องไม่ใหญ่โตเกินไป ขนาดบุษุษกาลังปันกลางพอจะยกไว้อันที่สองผู้ประเคนต้องอยู่ในช่วงหัตถบาทคือช่วงแขนหรือสองศอกกับหน่งเคืบอันที่สามาผู้ประเคนต้องน้อมกายเข้ามาถวายให้ด้วยความเคารพไม่ใช่หยิบวางให้เฉยๆหรือเสือกใสโดยที่ไม่ได้ยกของอให้พ้นจากพื้นคือต้องประเคนด้วยความเต็มใจ ันที่ 4. ผู้ประเคนจะส่งของให้ด้วยมือหรือสิ่งที่เนื่องด้วยมือก็ได้เช่นใช้ทัพพีตักถวายอันที่ 5. ผู้รับประเคนจะรับด้วยมือก็ได้หรือถ้าเป็นผู้หญิงก็ท่านก็จะใช้ผ้าทอดรับก็ต้องรอให้ท่านจับผ้าที่ทอรับเสก่อน จู้หญิงถึงจะวางสิ่งของที่จะประเคนล,ลงบนผ้าสิ่งที่พระภิกษุจะต้องจะต้องฉันต้องเดิมทุกชนิดเราจะต้องประเคนเนื่องจากว่าถ้าภิกษุไม่ได้รับประเคนแล้วฉันอาหารหรือฉันยายเนี่ยท่านก็จะต้องอาบัติดังนั้นเราทุกอย่างที่พระจะต้องต้องฉันต้องเดิมเราก็จะต้อง ปักประเคนยาเป็นสิ่งที่พระจะต้องฉันพระที่ท่านนั่งได้นั่งนั่งบนเตียงได้สามารถยืนประเคนข้างเตียงได้หรือว่าพระที่มีอาการาไม่ค่อยดีหรือว่ามีอาการหนักเนี่ยก็ถ้าท่านนอนลุกขึ้นไม่ไหวเนี่ยเราก็ประเคนในในในท่านอนได้ แต่ก็มีหลักอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วที่ต้องอยู่ยในช่วงหัตถบาทอย่างหัตถบาทนอนเนี่ยอย่างเช่นเรายืนด้านขวาของพระนับจากด้านซ้ายของพระมาช่วงช่วงแขนเราอันนี้ก็จะเป็นหัตถบาทนอนในกรณีที่ที่พระท่านไม่ค่อยรู้สึกตัวเนี่ยหรือว่าการที่จะยื่นมือมารับประ,ะเคนเนี่ยไม่ค่อยไหวเนี่ยการประเคนก็คือ แสดงการบอกกล่าวว่ายานี้ของของท่านของท่านฉันเวลาไหนเช่นก่อนอาหารหลังอาหารหรือว่าบอกเวลาให้ให้ฉันยาก็บอกท่านได้เลยโดยที่ท่านให้ท่านรับทราบก็ถือว่าเป็นการประเคนพระบางรูปท่านก็ฉันมื้อเดียวบางรูปท่านก็ฉันสองมื้อ แต่ที่โรงพยาบาลสงฆ์เราเองเนี่ยเราถวายพระทหารสองมือแล้วก็ถวายน้ำปานะถ้ารูปใดฉันมือเดียวเนี่ยเราก็สอบถามท่านใดฉันมือเดียวถพาท่านฉันมือเดียวเนี่ยเวลาฉันของท่านเนี่ยก็ส่วนใหญ,ญ่ก็ประมมาทักเก้าโมงสิบโมงนะอาหารที่ท่านฉันหรือดื่มเนี่ยจริงๆแล้วมันแบ่งเป็นทั้งหมดสประเภทเราเรียกว่ากาลิกกาลิกเนี่ยเป็น เป็นของที่พระฉันได้ตามเวลาที่กําหนดเพราะการลิกแต่และอย่างเนี่ยกำหนดเวลาที่ฉันได้ไม่เหมือนกันอ,อย่างอาหารทั่วไปที่พระสามารถฉันได้เนี่ยโดยไม่ผิดพระวินัยเนี่ยเราเรียกว่ายาวาการลิกอันเนี้ยพระจะฉันได้ในเวลาตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงเลยเที่ยงไปเนี่ยถือว่าเป็นเวลาวิการแล้วท่านฉันไม่ได้อันนี้สองนี้เป็นเป็นยามากาลิก ยามะกาลิกนี่ก็พวกน้ำน้ำปานะต่างๆน้ำปานะต่างๆเนี่ยท่านรับประเคนแล้วเนี่ยท่านก็จะเก็บไว้ฉันได้หนึ่งวันกันหนึ่งคืนเท่านั้นเราถวายอย่ยาถวยา,าวยไปตอนเชา้าพอรุ่งขึ้นอรุณใหม่เนี่ยท่านต้องสละแล้วเก็บไว้ได้หนึ่งวันกันหนึ่งคืนอันที่สามก็จะเป็นสัตหาการิกสัตหาการิกเน,นี่ยเมื่อท่านรับประเคนแล้วเนี่ยท่านก็เก็บไว้ฉันได้เจ<ๆ>็ดวันแต่ว่าต้องมีเหตุจะ จำเป็นฉันเป็นยาเรียกว่าสัตหการิเนี่ยฉันเป็นฉันเป็นยาก็จะมีเนยข้นเนยใสน้ํามันน้ําพึ่งน้าอ้อยอันนี้ถือว่าอาหารที่เป็นยาอันที่4ี่ก็จะเป็นยาวะชีวิกยาวะชีวิกนี่คือยารักษาโรคทั่วไปเนี่ยเป็นยาวิยาวะชีวิกท่านรับประเคนแล้วท่านก็เก็บไว้ฉันได้ตลอดชีวิตแต่แต่เมื่อมีเหตุจําเป็นเช่นเหตุอาภาตท่านถึงจะฉันได้ อันนี้เป็นยาไวชีวิตที่โงรงพยาบาลสงเราถวายพระหานเช้าเนี่ยเวลา7จ็ดโมงถวายประธานเพลเวลา11บเอโมงแล้วก็ถวายน้ําปานะเวลาบ่ายสามโมงน้ําปานะเนี่ยแต่เดิมเราเรียกน้ําอัฐบาลก็มาจากผลไม้8อย่างก็จะเป็นพวกลิ้นจี่องุ่นน้ํากล้วยน้ํามะม่วงอะไรพวกนี้แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็าอนุโลมผลไม้ทุกชนิดผลไม้ทุกชนิดที่ไม่เป็นมหาผล ไม่เป็นมหาผลคือหมายความว่าผลเล็กที่ขนาดส้มเขียวหวานหรือผลมะตูมอันนี้เดี๋ยวนี้ก็อนุโลมเป็นเป็นน้ำปานะได้ทุกชนิดแล้วก็เป็นพวกน้ำใบไม้ก็ได้น้ำใบไม้หรือน้ำน้ำดอกไม้ก็ได้ยกเว้นดอกมะาซายย่ายางเดียวนั้นก็ดอกไม้ทุกชนิดนี้ก็ทำเป็นน้ำปานะได้การทำน้ำปานะเนี่ยก็ต้องคันเอาเอากาก,ากออกห้หมดไม่ให้มีกากกรองแล้วก็สำคัญคือว่า ต้องไม่ทําให้สุกด้วยไฟคือทําให้สุกด้วยแสงอาทิตย์ได้หรือว่าต้องการต้องการน้ำน้ำสุกเนี่ยน้ำไม่ต้มเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องรอให้น้ําเย็นก่อนแล้วถึงเอาน้ำนัำ้นมาผสมกับผลไม้ที่เราคั้นไว้แล้วกองกาออกหมดอันนี้เขาจะถูกต้องตามตามหลักของน้ําปานนะเราประเค้นแล้วเนี่ยท่านก็เก็บไว้วันหนึ่งกับคืนหนึ่งนะ ก็ลุงอารมณ์ท่านก็ต้องสละแล้วว่าไม่สามารถฉันฉันได้ส่วนใหญ่แล้วถ้าน้าําปานะเขาเรียกว,ว่าข้ามวันข้ามคืนแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นเมลัยน้ําที่ทําจากผักเนี่ยไม่ถือว่าเป็นน้ําปานะจัดอยู่ในพวกของของหมวดอาหารคือเป็นยาวะากาลิกอย่างน้ําฟักแฟงต่างๆพวกนี้เอามาทําปานะไม่ได้พวกนี้เป็นตระกูลตระกูลอาหารน้ําพวกข้าวเจ็ดชนิดข้าวโพดสาลีข้าว ข้าวฟ่างลูกเดือยข้าวละมานยากับแก่อะไรพวกนี้ถือถือว่าเป็นอยู่ในพวกของอาหารอันนี้เอามาทำน้ำปนานะไม่ได้ถ้าเราจะถวายน้ำน้ำต้มผักหรือว่าน้ำาจําพวกข้าวต่างๆเราสามารถถวายเป็นอาหารได้คือในเวลาเช้าถึงเที่ยงอันนี้สามารถถวายถวายได้เพราะถือว่าเป็นอยู่ในหมวดของอาหาร ไม่ได้อยู่ในยามากาลิกซึ่งเป็นน้ำปานะวิยาวัจกรก็คือฤหัีชาวบ้านเราเนี่ยแหละที่ทำหน้าที่ทำกิจแทนสงในสิ่งที่พระสงฆ์ทำไม่ได้ตัดต้นไม้ขุดดินถางหญ้าอะไรต่างๆพวกนี้แล้วการซื้อขายด้วยเงินทองอะไรต่างๆพวกนี้พระสงฆ์นัานทำไม่ได้ท่านก็ต้องต้องมีวัยาวัจกรทำหน้าที่แทนหรือว่าการทำกัปปิยะพวกพืช ผลไม้ต่างๆเนี่ยก็ต้องมีวัยยาวัจกรทํากับปิยะผลไม้ที่อย mm ่างเช่นผลไม้ที่มีเมล็ดอย่างเงี้ยก็ต้องทําให้เป็นผลไม้ที่สมควรต้ก่อนก็ต้องให้วัยยาวิจกรเนี่ยทำให้คุณสมบัติของวัยยาวิจกรเนี่ยคือวัยยาวิจกรเนี่ยมันเป็นเหมือนกับจิตอาสาต้องต้องต้องเป็นคนที่ไยบุญนะหมายถึงว่ามันเป็นวัยยาวิจัยไมบุญ ในบุญกยาวัตถุ1ิิเนี่ยจะมีเรื่องของวิยาวัจมัยวิยาวัจหมายบุญสําเร็จด้วยการบําเพ็ญขนฝายบุญประโยชน์ต่อสาธารณะอันนี้ถือว่าเป็นใยวิยาวัจหมายนี้ถ้าจะจะตั้งบุคคลขึ้นมาทำหน้าที่เราก็จะเรียกว่าเป็นวิยาวจกรแน่นอนวิยาวจกรเนี่ยก็ต้องเป็นผู้มีศรัทธาในพระสงฆ์ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างนี้มีความศรัทธามีความเสียสละการงานที่เป็นสาธารณประโยชน์ แล้วต้องมีความซื่อสัตย์ด้วยเพราะต้องมาเกี่ยวข้องกับเรข้าวของสิ่งของเงินทองที่พระประสงค์ทาให้ได้เนี่ยก็ต้องต้องมีความซื่อซื่อสัตย์มีปฏิาพานไหวพริบดีเพราะว่าเพราะต้องรู้ว่าอะไรที่เป็นสมควรแก่สมณะบริโพวกหรือไม่สมควรผลไม้นี้เหมาะแก่แก่พระยังต้องทํากับปิยะหรือเปล่ารู้สิ่งที่เป็นกับปิยะอกับปิยะอย่างนี้แล้วแล้วก็ต้องเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีเข้ากับพระ พิสูจสามเณรได้ทั้งวัดนะ่ะอย่างเงี้ยเป็นคุณสมบัติของวิย,ยาวัจกรในโรงพยาบาลสงเราเนี่ยเราเราเราเน้นเจ้าหน้าที่เราทุกคนเนี่ยในเรื่องของบุญกุยาวัตถุสิทธิ mm hmm. เราก็จะมีการอ,อบรมเรื่องของบุญกุยาวัตถุสิทธิ์ในการบําเพ็ญประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างเช่นทุกวัน เนี่ยแต่ละเดือนแต่เดือนเราก็าไปทําจิตอาสาเราในโรงพยาบาลเองแล้วเราก็าพยายามให้เจ้าที่ทุกท่านขนฝ่ายรับใช้พระภิกษุการขนฝ่ายก็คือการทําหน้าที่บวชทานคือดูแลรับใช้คือเป็นการลักษณะของการบําเพ็ญวิยาวัจจะไมบุญมากกว่าที่จะแต่งตั้งเป็นทางการเพราะปัจจุบัน,นคือถ้าตามวัดก็จะมีการแต่งตั้งให้เป็นทางการเนื่องจากเป็นระเบียบ ระเบียบตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่าวิยาวัจกรเนี่ยกลายเป็นเจ้าพนักงานไปแล้วซึ่งพอปปะกายเป็นเจ้าพนัางงานงพกานานาง,งานก็จะมีอะไรระเบียบของกฎกระทรวงมติของมหาเถรสมาคมต่างๆเนี่ยมากํากับอีกทีหนึ่ทงทางฝับสสำหรับในโรงพยาบาลเองเนี่ยส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่เราทําในลักษณะของการบําเพ็ญวิยาวจมัมย,ย,ย,ยบุญมากกว่า แต่แต่บางหน่วยงานเองเนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนกับวัยยาวชากรที่คอยทำหน้าที่อำนวยฟาร์มสะดวกในการดูแลเช่นหน่วยเช่นหน่วยงานเวชกรรมสังคมอะไรต่างๆอ,งอย่างอย่างเนี้ยประชาสัมพันธ์โภชนากรอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องไปดูแลเรื่องฟาร์มเป็นอยู่อาหารการกินกับสิ่งของปัจจัยสี่ที่มันขาดแคลนอะไรต่างๆพวกเนี้ยคือมาดูแลรับใช้ผลฝ่ายเนี่ย มันเป็นลักษณะของของการเกือ้อกูลเกือ้อกูลแต่ว่า,าองคมารสเองเยังไม่ได้ตั้งลักษาของเป็นทางการสิ่งที่อยากจะฝากไว้สําหรับผู้ที่ทําหน้าที่ดูแลอุปถัพระภิกษุอาพาธเนี่ยเราต้องให้ความสําคัญต่อศีลต่อวัดปฏิบัติของท่านมากเพราะว่าหลักของพระสงฆ์เองเนี่ยถ้าไม่จําเป็นจริง,รงๆเนี่ยท่านจะไม่มาพึ่งพึ่งคฤหั์ การมาพึ่งคึ้หัดเนี่ยเป็นการเบียดเบียนให้ให้ชาวบ้านเขาเดือดร้อนอันนี้มันจะผิดวิสัยต่อการดำเนินชีวิตของพระสงฆ์เพราะพระสงฆ์เนี่ยก็จะพือเป็นเึ้นเป็นผู้นําทางจิตวิญญาณอ่าเป็นเป็นผู้นําสังคมเป็นแบบอย่างในการประพฤติปฏิบัติไปสู่อริยชนท่านมาหาเราเนี่ยหมายถึงว่าท่านมีความจําเป็นจริงๆเพราะในเบื้องต้นแล้วเนี่ยท่านจะต้องพึ่งตัวเองก่อนแน่นอนเมื่อ เมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยท่านมาพึ่งพึ่งเราเราก็ต้องมีการเอื้อเฟื้อให้ท่านให้ท่านได้คงศีลคงวินัยไ,ไปได้เพราะหน้าที่ของชาวพุทธเองเนี่ยเราถือว่าพระสงฆ์เนี่ยเป็นทิศเบื้องบนนั้นการทําอะไรเนี่ยเราก็ต้องทาด้วยความเมตตาเราจะคิดอะไรเราก็ต้องคิดด้วยความเมตตา,าจะพูดอะไรเราก็ต้องพูดด้วยความเมตตา แล้วเราก็ต้องต้อนรับด้วยความเต็มใจและอันดับ5คืออุปถัมภ์ด้วยปัจจัย4ี่ดงนั้นหน้าที่ของชาวพุทธเองเนี่ยเรามีหน้าที่ต่อทิศเบื้องบนเนี่ยอยู่5สถานขอให้พวกเราเนี่ยมีความเมตตาต่อท่านให้มากๆโดยการเอื้อเฟื้อต่างๆให้ให้ให้ท่านที่จะคงศีลคงวิน,นัยรักษาศีลวินัยไว้ได้เพราะศีลวินัยเนี่ยเป็นสิ่งสําคัญสูงสุดอของเพศพุทมจรัน ก็ขอฝากไว้ในเรื่องของให้การดูแลรักษาตามพระธรรมไหนต้องไทยทุกคนไทยค่ะ,ะไรโพชนา,ากันใช่ไม่รือเป็นโอ้เวตกันหรืออากาศที่แห่งใจหรือเป็นเพราะใครทำหรือเป็นเพราะพริงกัมที่ไม่เข้าใจ ราสุอาพาธนั้นเกิดจากหลายปัจจัยเธออยากจะแก้ที่ตอนเยนเราควรต้องทํายังไงอาหารการกินก็อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้พระออก,กบินทบาตอาหารเรื่องมากก็ไม่ได้ได้มาอย่างไรก็ต้องฉันอย่างนั้นเจอจังฟูดของเธอฉันเพื่ออยู่ไปวันๆแต่พระมารู้ตอนบ่ายสิน้ำปลาหนักมาฉันน้ำหวานน้ำตาตอนเห็นเอาไว้